สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวเรียวและผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาสอนการเปิดโหมดมืออาชีพสำหรับมือใหม่นะคะ เพื่อสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ค กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้เรากดไปที่จุดสามจุดนะคะ จุดไข่ปลาสามจุดด้านขวามือนะคะ จะมาเจอหน้านี้นะคะ แล้วให้กดไปที่คำว่าเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ จะมาเจอหน้านี้นะคะ แล้วให้กดไปที่คำว่าเปิดนะคะ ตัวแถบสีน้ำเงินนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการกดเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ค แล้วนะคะ แต่เรามาทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรามาเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรานะคะ สร้างเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็สร้างเนื้อหาใหม่นะคะ สร้างเสร็จไปแล้วก็จะขึ้นสีน้ำเงินสองขีดนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเพิ่มลิงก์เว็บไซต์และลิงก์โซเชียลนะคะ ให้เรากดไปที่ลิงก์ทางโซเชียลนะคะ แล้วก็เว็บไซต์นะ ก็คือเพิ่มลิงก์ทางโซเชียลนะคะ กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อผู้ใช้นะคะ ให้เราไปเอ่อคัดลอกนะคะ ชื่อผู้ใช้ใน ไลน์ หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะ YouTube ของเราชื่อว่าอะไร เราก็มาลงนะคะ หรือว่าชื่อ ไลน์ นะคะ ชื่อว่าอะไรก็มาลงตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามากดตรงเพิ่มเว็บไซต์นะคะ เพิ่มเว็บไซต์นี้ให้เราไปคัดลอกที่อยู่เว็บไซต์ของเรานะคะ ถ้าข้างบนเราลงชื่อ ไลน์ ข้างล่างเราก็ไปคัดลอก ไลน์ มาลงตรงนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการกรอกลิงก์ทางเว็บไซต์นะคะ อ่า เราก็จะออกไปหน้าหน้าเดิมนะคะ อ่า หน้านี้ แล้วตรงนี้ก็คือการสร้างตัวตนนะคะ สร้างตัวตนของเราให้ปรากฏก็คือ ตรงนี้เพิ่มคำอธิบายของตัวเองนะคะ อ่า เพิ่มคำอธิบายของเราก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่เป็นอะไรนะคะ ว่า เอ่อ เรามาทำคลิปเรียวเพื่อสร้างรายได้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า ขีดสีน้ำเงินนี้ก็จะขึ้นสามขีดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับหน้านี้นะคะ เราก็จะออกไปหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ หน้าโปรไฟล์เราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หน้าโปรไฟล์ของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะคะ จะขึ้นผู้ติดตามนะคะ แล้วก็เรากำลังติดตามนะคะ ผู้ติดตามสองคน กำลังติดตามหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ก็จะมีเครื่องมือดูเครื่องมือนะคะ บางคนก็จะเป็นดูแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็มีคำว่าโปรโมท คำว่าโปรโมทนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ไม่ต้องไปกดดูหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องไปทำความรู้จักกับเขานะคะ ให้เรามาสังเกตที่ดูเครื่องมือนะคะ หรือดูแดชบอร์ดนะคะ อันนี้สามารถกดเข้าไปดูเครื่องมือของเราได้นะคะ แต่ตอนนี้จะมาทำความรู้จักกับการสร้างคลิปเรียวนะคะ เมื่อเรากดเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เราก็สามารถสร้างรายได้จากคลิปเรียวได้เลยนะคะ สร้างรายได้จากคลิปเรียวเราก็กดไปที่คลิปเรียวได้เลยนะคะ หรือถ้าเราจะลงวิดีโอสั้นความยาว สาม นาทีขึ้นไปนะคะ ให้เรากดไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ สามารถลงวิดีโอสั้นได้เลยนะคะ กดที่รูปภาพและวิดีโอนะคะ หรือเราจะไลฟ์สดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างรายได้จาก Facebook เหมือนกันนะคะ จะเป็นโฆษณาใน stream นะคะ วิดีโอสั้นและไลฟ์สดนะคะ จะเป็นโฆษณาใน stream เนาะ แต่ถ้าเรามาลงในคลิปเรียวนะคะ ให้เราขออภัยค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่คลิปเรียวนะคะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้จากคลิปเรียวนะคะ การสร้างรายได้จากคลิปเรียวให้ลงวิดีโอสม่ำเสมออย่างน้อย ห้า คลิปต่อวันนะคะ แล้วก็พอเราลงวิดีโอแล้ว เรายังไม่มีผู้ติดตามนะคะ ผู้ติดตามเราน้อยนะคะ เราลงวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปหาเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็กดไปที่เลขสองนะคะ ผู้ติดตามของเรามีสองคนนะคะ ก็จะมีคนมาติดตามเรา อ่า เราก็จะไปที่คุณแน่วแน่เมืองเลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะกดมาแล้วเราจะมาเจอคำว่าติดตามอันนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่แนะนำให้กดนะคะ เป็นการติดตามกันไม่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องไปดูคลิปเรียวนะคะ เข้าไปดูคลิปเรียวให้กับคุณแน่วแน่เมืองเลยนะคะ กดมาดู อ่า อันนี้เราก็จะเจอแล้วนะคะ คลิปเรียวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้าบางคนเรากดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนแล้วไม่มีคลิปเรียวนะคะ ขอแนะนำให้ไปที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ กดไปที่เพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าคลิปเรียวนะคะคำว่าเรียวตรงนี้นะคะ ค่ะ ของคลิปเรียวของเพื่อนก็จะโชว์ขึ้นมาค่ะ เราก็จะเจอคลิปเรียวของเพื่อนๆนะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ การติดตามกันอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ อันดับแรกเราต้องมาดูคลิปให้เพื่อนก่อนนะคะ ว่าเพื่อนทำอะไร อันนี้ก็คือเพื่อนของเรากำลังย่างหมูนะคะ ย่างหมูแล้วสีสันของหมูนี่คือ น่ากินเหลืองสวยงาม น่ากินมากๆนะคะ เหลืองเหลืองน่ากินมากๆเลยนะคะ หมูย่างนะคะ อ่า เราเห็นแล้วเราก็สามารถพิมพ์ เราก็พิมพ์ได้เลยนะคะว่า เพื่อนทำอะไรเราก็พิมพ์ให้ตรง กดสติกเกอร์หน่อยนะคะ พิมพ์ให้ตรงกับสิ่งที่เพื่อนเราลงนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยนะคะ
Picture perfect moments. Gotta capture every
แล้วก็พิมพ์ว่าน่ากินจังเลยค่ะ กินด้วยค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดส่งคอมเมนต์ไปเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการคอมเมนต์เพื่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่กดไลค์นะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อน เสร็จแล้วจะมีคำว่าติดตามนะคะ เราก็กดติดตามไปเลยนะคะ อันนี้คือการติดตามกันอย่างถูกต้องนะคะ อันนี้คือเราอยู่ในคลิปเรียวของเพื่อนนะคะ เราก็กดเลื่อนขึ้นได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ไปดูให้เพื่อนอีก อ่า ดูให้เพื่อนสักสามคลิปก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อนกำลังน่าจะมาเก็บมะม่วงนะคะ เพื่อนมาเก็บมะม่วง เราก็ดูว่าเพื่อนทำอะไรนะคะ เพื่อนกำลังจะหักกิ่งมะม่วงนะคะ เหมือนจะเอาสองลูกนี้นะคะ ก็เด็ดเพื่อนเด็ดนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยแล้วเห็นเพื่อนเด็ดแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอเขา ขอสองลูกค่ะ แล้วก็แบบใส่การ์ตูนหน่อยนะคะ การ์ตูนของเราก็ สติกเกอร์เราน้อยมาก <laughs> อ่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็ใส่หัวใจไปได้ค่ะ แล้วก็ส่งไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไลค์นะคะ กดถูกใจให้เขาหน่อยนะคะ กดหัวใจนะคะ นี่คือดูจบนี่รอบที่สองแล้วนะคะ เนี่ยวนมารอบที่สองแล้ว ถัดมาทีนี้เราก็มาเจอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะคะ
มีไก่นะคะ
ถ่ายให้ดูไก่นะคะ
อันนี้คือเรามาเปิดการมองเห็นนะคะ
ไก่แจ้นะคะไก่น้อยนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะคะ มาติดตามเพื่อนมาดูคลิปให้เพื่อนนะคะ
ไก่ตัวไม่ใหญ่นะคะ ไก่แจ้นะคะ
เหมือนเรามาตามเพื่อน เรามาดูคลิปเพื่อน พอเสร็จแล้วเพื่อนก็จะตามเราค่ะ ก็จะไปดูคลิปให้เรานะคะ แล้วก็จะเห็นบ้านเห็นไก่นะคะ
บ้านน้อยของคุณยายนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ
เห็นบ้านเห็นไก่นะคะ
บ้านน้อยของคุณยายค่ะ
มันก็จะเห็นมะละกอนะคะ
รดน้ำมะละกอกันนะคะ
มีมะละกอ มีแมงลักนะคะ มีต้นไผ่ อันนี้เราก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
มะละกอดกๆนะคะ
ก็คอมเมนต์เพื่อนไปนะคะ
ต้นไผ่นะคะ ปลูกไว้กินนะคะ ต้นไผ่ เป็นไผ่เลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นมะละกอนะคะ ที่ปลูกไว้นะ
เราก็คอมเมนต์ตามที่เห็นนะคะมะละกอดกมากๆนะคะ
แล้วก็มีชะอมนะคะ
แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ
ชะอม ชะอมกำลังงามนะคะกำลังแตกนะคะ
แล้วเราก็ใส่สติกเกอร์ไปด้วยนะคะ
ชะอมกำลังแตก
ทำเป็นแบบฟินมากอะไรเงี้ยค่ะ ฟินกับบรรยากาศอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะคะ
ก็คือ เราก็ดูจบไปแล้วนะคะ นี่ก็คือ
ถ่ายให้ดูไก่นะคะ
คลิปเรียวก็ย้อนมาใหม่แล้วนะคะ
ไก่แจ้นะคะไก่น้อยนะคะ
ก็กด
ตัวเล็กๆนะคะ
ถูกใจนะคะ นี่คือการติดตามกันอย่างถูกต้องนะคะ
ไก่ตัวไม่ใหญ่นะคะ ไก่แจ้นะคะ
เราก็กดออกไปนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้เราติดตามไปสามคลิปนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครหาคลิปเรียวของเพื่อนไม่เจอนะคะ อย่าลืมกดมาที่เพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็จะเจอคลิปเรียวของเพื่อนนะคะ เพราะว่าบางคน เอ่อ ไม่โชว์หน้าโปรไฟล์ค่ะ ไม่เจอ ไม่โชว์เลยนะคะ ไม่โชว์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ จะมาโชว์ที่ตรงเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดไปที่คลิปเรียวนะคะ เนี่ย แล้วเราก็จะเจอนะคะ คลิปของเพื่อนเรานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ การติดตามกันอย่างถูกต้องติดตามกันแบบนี้นะคะ เราจะไม่กดติดตามกันที่หน้าโปรไฟล์นะคะ เราจะไปกดติดตามกันที่คลิปเรียวนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ